สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์นะครับแล้วก็สวนเกษตรนานาพันธุ์นะฮะพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่หน้าร้านสวนเกษตรนานาพันธุ์นี่คือหอยขมยักษ์รัตนะนะครับท่านผู้ชมนี่เลยใหญ่นะครับตัวนี้นี่ไข่ไก่อ่าเบอร์ศูนย์นะครับเบอร์หนึ่งเลยตัวนี้สิบห้าตัวโลนะฮะท่านผู้ชมนี่คือใหญ่สุดของเรานะครับแต่วันนี้มี อ่าลูกค้าท่านลูกค้านะครับมาจากอำเภอไหนครับ
อำเภอบ้านดุงค่ะ
อำเภอบ้านดุง
ดอน
จังหวัดอุดรธานีเอ๊ะบ้านดุงนี่มาหลายคนแล้วนะอุดรธานีมาหลายคน
อุดรใช่ค่ะ
คราวที่แล้วผู้ชายนะครับผู้ชายรู้สึกว่าขายหอยกันเยอะนะครับ <laughs> น้องแต่อำเภอบ้านดุงนี่โอ้โหผู้ชายมาปกตินี่ขายหอยอยู่ใช่ไหมฮะเคยได้ทำหอยอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ อ่าเชอรี่สีทองแล้วก็เกษตรไทย
เชอรี่สีทอง
ค่ะ
แล้วก็หอยขมยักษ์เกษตรเนาะคราวนี้จะได้มาชิมหอยขมยักษ์เกษตรเคยชิมแล้วใช่ไหมฮะ
หอยขม ค่ะ
อ่าชิมบ่อยๆชิมบ่อยหอยขมยักษ์เกษตรกับเชอรี่สีทองเคยชิมแล้วเนาะคราวนี้ผมจะให้ชิมนะครับท่านผู้ชมนี่เลยเป็นหอยขมยักษ์รัตนะนะครับของแท้ๆอยู่หน้าสวนเลยทำสดๆเมื่อกี้ยังไม่ตายเลยนะ
ใช่
ลองชิมดูว่ามันจะขายได้หรือเปล่าแล้ววันนี้ทีมงานมาสี่คนนี่ผมให้ชิมทุกคนเลยนะ ใครมาถึงนี่มาชิมอ่าคราวที่แล้วเอาไปแล้วรอบหนึ่งเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่พอค่ะ
ไม่พอออกออกลูกเยอะไหม
เยอะมากค่ะ
เออคลอดลูกเยอะมาก
วันเดียวก็ออกเยอะมากเลย
ประทับใจมากันเยอะเลยคราวนี้เนาะ อ้าวให้ชิมเลยครับ อันนี้รีวิวกันสดๆนะครับท่านผู้ชมสดๆนะไม่มีเมคนะครับข้อมูลจริงทั้งหมดนะครับ มาจากบ้านดุงอุดรธานีนะครับ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ดูนะครับ ดูอ่ะเนื้อนะครับเนื้อ เขาว่าหนึบเหมือนปลาหมึกเขาว่าไม่ขมจริงหรือเปล่านะครับเอาจัดไป
ค่ะ
ขมไหมครับ
ไม่ขมค่ะ
ไม่ขม
อร่อยมาก
เขาบอกว่าเนื้อมันหนึบเหมือนปลาหมึกเนี่ย ใช้ได้ไหม
ใช่ค่ะ
เอาบรรยายเองเลยครับรสชาติเป็นไงบ้างครับ
อืม หวานค่ะ เต็มเต็มคำมาก
หวานเต็มคำหนึบอันนี้คือตัวเล็กนะ
ค่ะ อร่อย
ตัวเล็กนะแต่ถ้าใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงนี่สองคำก็ได้มาสองคำคำเดียวเต็มปากนะฮะไม่หมดอ้าวคุณพี่อีกคนนึงเป็นไงฮะ
ค่ะอร่อยค่ะ
อร่อย
ไม่ไม่ขมเลย
เขาบอกว่ามันหนึบมันหนึบจริงไหม
ใช่ค่ะ
หนึบ
เหมือนปลาหมึกจริงๆค่ะไม่ขมเลย
แล้วขมไหม อ้าวหอยขมทำไมมันไม่ขม นี่แหละมันถึงขายได้นะครับมันถึงขายได้ขายได้ด้วยคุณภาพมั่นใจไหมว่าสมมุติว่าวันหนึ่งอ่ามันขายพันธุ์ไม่ออกแล้วเราจะขายเป็นหอยเนื้อ มั่นใจว่าจะมีคนกินไหม
กินค่ะ
กินขนาดเรายังกิน
ใช่ค่ะอร่อยค่ะ
เราเป็นเจ้าของฟาร์มเราก็ยังกินนะอีกสองท่านเอาเชิญครับอีกสองท่านรีวิวอันนี้ไม่ต้องอวยนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องอวยกันเลยเอาแบบจริงๆเอาแบบพูดจริงๆเลยว่า
อุ้มไว้อุ้มไว้
ว่ามันเป็นยังไงตัวใหญ่ไปเลย เอาให้ชิมกันจริงๆชาว
โอ้ตัวใหญ่มาก
โอ้ตัวใหญ่มากค่ะ
บ้านดุงอุดรธานีเอาเดี๋ยวโชว์ก่อนโชว์ก่อน
อ่าตัวใหญ่มากนะคะนี่ค่ะ
โชว์ก่อน โอ้โหเต็มปากเต็มคำเอา
ตัวใหญ่มากค่ะ
รสชาติ
อร่อย เหนียวเหมือนหมึกหมึกอะค่ะ
นี่อร่อยอร่อยน้ำจิ้มหรือเปล่าหรือหรืออะไร
น้ำจิ้ม
หอยด้วย
อ่าน้ำจิ้มก็อร่อย
น้ำจิ้มอะค่ะ
โอเค อ่าแล้วหอยนี่รสชาติเขาบอกว่ามันหนึบเหมือนปลาหมึกจริงไหม
มันหอมนะคะ
จริงนะหอมด้วยมีกลิ่นคาวไหมสาบโคลนไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
มีนะคะ
ทุกคนพูดเหมือนกันหมด
หอมหวาน
ไม่มีไม่มี
ค่ะ
อันนี้ไม่ไม่ต้องชมนะ
ไม่ค่ะมันไม่มีกลิ่นจริงค่ะไม่มีกลิ่น
เอาของจริงมาคุยกัน ไม่ต้องมาชมกันแล้วเขาบอกว่าหอยขมมันต้องขมอันนี้ขมไหม
ไม่ขมขม
ไม่ขมค่ะ
อ้าวหอยขมอะไรไม่ขมเนาะ
หวาน หวานหวานอร่อยดี
มันก็แปลกดีนะแล้วหวานไหม
หวาน เนื้อมันจะเนื้อมันจะหนึบ
เนื้อหวานด้วย ถ้าสมมติว่าคนบางคนบอกว่าถ้ากิโลละสองร้อยห้าสิบเนี่ยแล้วรสชาติเหมือนปลาหมึกซื้อปลาหมึกกินดีกว่าเขาบอกว่าอย่างนี้
อันนี้อร่อยนะคะ
มันก็ คนละ feel นะคะ
คือคนละ feel ใช่พี่พูดถูกคนละ feel เพราะอะไรครับปลาหมึกเรากินบ่อยใช่ไหมเรากินปลาหมึกทุกวันทุกวันทุกวันเราก็อยากกินหอยขมที่มันรสชาติเหมือนปลาหมึกบ้าง
ใช่ แล้วก็ อยากเปลี่ยนแนวมาอร่อยอร่อยใช่
ใช่
นะ
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่แปลกที่คนจะคิดได้ผมจะถามตรงๆว่าถ้าวันหนึ่ง คุณเคยเห็นหอยที่มันตัวละเป็นพันมีไหมหอยงวงช้างหอยเป็นพันนะ
มีค่ะ
แต่ไอตัวเนี้ยหอยตัวนี้ถ้ากิโลละสองร้อยห้าสิบมีคนกินไหม
กินค่ะ
มีนะ
เนาะเพราะว่าตลาดบนมันมีนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตลาดที่คนอยากชิมของแปลกอ่ะอยากกินของอร่อยอ่ะปลาแซลมอนโลสี่ห้าร้อย
ใช่
ซื้อนะคะ
นะ แต่ตัวนี้นะโลละสองร้อยห้าสิบแสดงว่าคุณพี่คิดผิดหรือคิดถูก คิดถูกแน่นอนเพราะว่าถ้าเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะอย่างน้อยๆตอนเนี้ยลูกพันธุ์ในตัวละยี่สิบบาทไม่พอขายนะเอาจริงๆลูกพันธุ์ตัวละยี่สิบบาทไม่พอขายแม่พันธุ์ตัวละร้อยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ปิดไปแล้วจำเป็นต้องเปิด
ใช่ค่ะ
จำเป็นต้องเปิดขายอีกเพราะว่าคือเกษตรกรเรียกร้องมาเยอะไงเพราะว่าขอเถอะขอเถอะขออยากได้อยากได้จริงๆ
ได้ไหม
ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็เปิดอีกรอบหนึ่งที่จริงที่จริง ว่าจะปิดเลยนะปิดแล้วเราจะขายลูกอย่างเดียวนะครับตอนนี้ก็เอาใจอ่อนนิดนึงนะครับแต่ว่าอย่าช้านะครับอย่าช้านะรีบนะเพราะว่าแม่พันธุ์เนี่ยมีจำนวนจำกัดรอบนี้เปิดมาก็ถ้าหมดก็คือหมดนะครับบอกเลยว่าผมว่าไม่น่าจะเกินอาทิตย์นะ
ค่ะ
ไม่น่าเกินอาทิตย์เพราะว่าคนที่รอรอที่จะซื้อเนี่ยเยอะมากตอนนี้ก็เพิ่งจะรู้
ค่ะ
เพิ่งจะรู้วันนี้แล้วก็ไม่น่าจะเกินอาทิตย์ก็มาซื้อกันแน่นอน สำคัญคือรสชาตินะครับท่านผู้ชมครับที่ผมบอกทุกครั้งนะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะบอกทุกครั้งสวนเกษตรนานาพันธุ์เนี่ย บอกเลยว่าสุดท้ายตายที่ตลาด ตลาดสุดท้ายคือตลาดอะไรครับตลาดจริงๆเลยคือตลาดหอยเนื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเชอรี่สีทองไม่ว่าจะเป็นหอยขมบ้านไม่ว่าจะเป็นหอยปังหอย ขมหอยโขงทุกอย่างสุดท้ายตายที่ตลาดหอยโข่งก็จะมีมีกลิ่นสาบโคลนนะแต่ตัวนี้ไม่มีกลิ่นเลยเนาะ
ค่ะ
ไม่มีกลิ่นอันนี้สะอาดมากนะเขากินสะอาดกินตะไคร่น้ำท่านผู้ชมกินตะไคร่น้ำไม่ได้กินข้าวเหมือนเหมือนหอยเชอรี่นะ
ค่ะ
ไม่กัดกินข้าวไม่เกิดความเสียหายไอ้ในนาของเราก็เลี้ยงได้นะครับแล้วมันจะกินไอ้แค่ อ่าตะไคร่น้ำที่เกาะตามนั้นเท่านั้นท่านผู้ชมครับตัวนี้เป็นสัตว์เศรษฐกิจแน่นอนแล้วคนทั้งประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนืออีสานกลางใต้กินหมดเลยหอยขมนะแกงคั่วหอยขมเนี่ยทุกคนรู้จักนะครับและชอบด้วยแกงใบชะพูอ่าถ้าแกงอ่อมอร่อยไหมแบบเนี้ยถ้ารสชาติแบบนี้ผ่านไหมแกงอ่อม
ใช่ค่ะ ทำร้านอาหาร อร่อยค่ะ
ถ้าใส่แกงขี้เหล็กอร่อยไหม
แกงใส่
ใบชะพูนะ
เอาใส่แกงขี้เหล็กอร่อยไหมเนี่ย
อร่อยค่ะ
อร่อย
แกงขี้เหล็กนี่มันอร่อยอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ใส่หนังเราจะมาใส่ตัวนี้เลยโอ้ตัวนี้ผมว่า เนี่ยพูดน้ำลายไหล อร่อยผมว่าอร่อยแน่นอนนะครับเอาเหลืออีกตัวหนึ่งให้คุณพี่
เอา
เอาเจ้าของสวนเลยเจ้าของฟาร์ม ชิมจะได้มั่นใจเมื่อกี้อาจจะนะอาจจะมันอร่อยที่น้ำจิ้มเปล่าลองมาดูเนื้อนะครับหนึบหนึบ
ว้าย ตัวใหญ่มากค่ะ
หนึบหนึบ หนึบเหมือนปลาหมึกเหมือนกินปลาหมึกอ่ะ
ค่ะ
ไม่มีกลิ่นสาบโคลนเลยนะ นี่แหละคือหอยขมยักษ์รัตนะถามว่าวันนี้ที่มาซื้อไปสองรอบนี่กี่ตัวแล้วครับ
ค่ะ เกือบสี่ร้อยแล้วค่ะ
เกือบสี่ร้อยคุ้มไหม
คุ้มค่ะ
คุ้มนะ ท่านผู้ชมครับอันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับหอยขมยักษ์รัตนะผมถึงบอกว่าสุดท้ายตายที่ตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่เหวินชางไก่ที่อร่อยในประเทศจีนที่อร่อยอร่อยที่สุดในประเทศจีนนะครับถ้ามันไม่มีตลาดจริงถ้ามันไม่มีคนซื้อตัวละพันนะฮะถ้ามันไม่มีคนซื้อไม่มีคนกิน ก็คงไม่มีตลาดคงไม่โด่งดังมาถึงเดี๋ยวนี้นะครับที่มันโด่งดังได้ที่มันเพราะมีมีคนซื้อมีคนกินมีตลาดจริงๆนะครับหอยขมยักษ์รัตนะก็เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
มันต้องมีตลาดจริงนะครับเพราะว่ามันอร่อยสุดท้ายตายที่ตลาดรสชาติเป็นสิ่งที่ทำให้มันจะไปได้หรือไปไม่ได้อยู่ที่รสชาติเพราะฉะนั้นกลับไปนี่ผมว่ามีหอยหลายตัวเนี่ยหายไปจากสวนของท่าน เพราะว่าเอ้าตัวไหนดีตัวไหนมันเป็นโอกาสนะครับจังหวะและโอกาสถ้าเจอจังหวะดีๆโอกาสดีๆแล้วคุณไม่คว้าไว้ไม่ทันเขานะ
ใช่ค่ะ
ไม่ทันเขาเพราะว่าโอกาสดีๆไม่ได้มีบ่อยๆคนที่รับแม่พันธุ์ไปห้าร้อยตัวบอกเลยนะครับว่า คนที่มารับแล้วออกคลิปกับผมไปเนี่ยตอนนี้ลูกพันธุ์ออกมา สองหมื่น ตัว สองหมื่น
ใช่ค่ะ
ตัวตัวละยี่สิบบาทนะ เป็นเงินประมาณ สี่แสน บาท ได้จริงเดือนกว่าๆแค่เดือนกว่าๆท่านผู้ชมเดือนกว่าๆเลยนะครับอันนี้โอกาสนะครับเป็นของของคนที่มองเห็นแล้วถามว่าเราสร้างกระแสปั่นกระแสมาเพื่อที่จะขายพันธุ์อย่างเดียวไม่ครับสุดท้ายอยู่ที่รสชาติถามว่ารสชาติผ่านไหมฮะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ อร่อยหวานมากค่ะ
อันนี้ไม่ไม่ได้อวยกันนะ
ใช่ค่ะ
พูดจริงๆเลย
ค่ะ
นะครับอ่าก็สุดท้ายอยากให้ฝากถึงเกษตรกรทางบ้านครับที่สนใจอยากจะเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะเนี่ยแบบเนี้ยเอา
ค่ะ
จะได้มีความมั่นใจ บอกเลยครับ ตัวนี้
คุ้มค่ากับการลงทุนมากค่ะ เพราะว่าแตกลูกแตกลูกรอบนึงเนี่ยคือเยอะมาก คือเขาตัวใหญ่อร่อยค่ะ เนื้อเยอะเต็มคำดีค่ะ หวานไม่มีกลิ่นสาบเลยค่ะ คือตลาดนี่คือตอนนี้คือแย่งกันซื้อค่ะ ไม่พอเลยจนได้วิ่งมาอีกรอบสองเลยค่ะ
แล้วตลาดเนื้อคิดว่าไปได้อีกไหม
ไปได้ค่ะ
แสดงว่ามันไม่ตันเลย
ไม่ค่ะ
ไม่ตันเหมือนเหมือนหอยชนิดอื่น
เพราะว่ามันเป็นของกินมันไปได้ตลอดมันไม่เหมือนจะถ้าจะเปรียบกับไม้ด่างอย่างนี้ก็ไม่อยากจะพูดถึงเขาเนาะก็คืออันนี้ก็คือโอเคค่ะ
ใช่ ครับ อ๋อเจ็บมาเหมือนกัน <laughs> เจ็บก็เหมือนกัน ผมก็โดน
อันนี้คือเขากินได้ค่ะ กินได้ คือมันไปได้ทุกวันค่ะ
ครับ แล้วกินกินกินได้ไหมกินได้อย่างเดียวนะ
ใช่ค่ะ
อร่อยด้วย
ใช่ค่ะอร่อยมาก
อร่อยจริงๆ ใครที่บอกว่าอวยกันเกินไปหรือเปล่า ว่ามันเหมือนปลาหมึกมันขนาดนั้นมันโอเวอร์หรือเปล่า
อาจจะอร่อยกว่าก็ได้นะคะ อยู่ที่คนแบบชอบมากกว่า
จริง
อยู่ที่แบบความชอบส่วนบุคคลมากกว่าค่ะ
ครับ เหมือนปลาหมึกนะครับ บอกเลยเหมือนปลาหมึกแล้ว
หนึบมากค่ะ
ไม่มีรสชาติเออไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีกลิ่นสาบโคลนเลยสาบโคลนแบบกลิ่นสาบที่มันไม่อยากกินอะแต่ตัวนี้มันเห็นแล้วปุ๊บเนี่ยน้ำลายไหลเลยเอาจริง
ไม่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้นะแกะมาเนี่ยผมอยากกินนะเพราะว่าผมผมกินบ่อยนะครับเจ้าของสวนเจ้าของฟาร์มผมกินมาหลายปีแล้ว
ว่าจะเอาไปเลี้ยงน่าจะได้ลองจิ้มดูก่อน <laughs> ว่าจะ
อันนี้มาถึงสวนนะครับ มาถึงฟาร์มโชคดีก็ได้ชิมแบบนี้ท่านผู้ชม
ค่ะ
ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์มจริงๆของเราเลย
ค่ะ
ถึงแล้วนะครับ ฟาร์มหอยขมยักษ์รัตนะสวนเกษตรนานาพันธุ์นะฮะบ้านเปียงจันทร์ ตำบลบ้านต้อนอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายนะครับศูนย์ หก ห้า สี่ สาม แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ติดต่อได้นะครับ หอยขมยักษ์รัตนะของแท้ๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือแม่พันธุ์นะฮะเราแม่พันธุ์นี่เรามีสามสิบบ่อนะท่านผู้ชมสามสิบบ่อตอนนี้ก็ขายไปเยอะแล้วแหละนะครับเหลือยี่สิบห้าบ่อท่านผู้ชมแต่ว่าค่อยๆค่อยๆนะครับค่อยๆให้ออกอ่าที่แน่ๆท่านผู้ชมครับตัวนี้ผมมั่นใจว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจแน่นอนเพราะว่ารสชาตินะครับตลาดยอมรับแน่นอนเพราะให้ชิมทุกคนไม่เคยมีใครที่บอกว่า อ่าไม่อร่อยอ่ะ คือมันสาบมันเหม็นมันคาวหรือว่ามันไม่หนึบเหมือนปลาหมึกอะไรเงี้ยไม่เคยมีนะครับทุกคนที่ชิมคือถูกใจทุกคนติดใจทุกคนแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับที่กรุณาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ